สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มกะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารเสริมงัวให้งัวอ้วนเร็วเด้อค่ะเด้อ ให้งัวมีสารอาหาร และให้งัวมีลูกอ่อน ให้งัวแม่ลูกอ่อนนี่อ้วนเร็ว เพราะว่าเขาสูญเสียจากการ เลี้ยงลูกแม่นบ่พี่น้องสูญเสียจากการ ที่ว่าลูกดูดนมไปหลาย มันสิมีส่วนผสมอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สบายดีฟาร์มก็สิมาเว้ามาอธิบายให้ฟัง สูตรเร่งด่วนเลยค่ะพี่น้องสูตรเร่งด่วนในการอ้วนของงัวเลยเด้อจ้ะ การที่งัวเป็นแม่ลูกอ่อน เขากินอาหารบ่เพียงพอเพราะว่า ไปกินอาหารตอนแลงนี่ก็อาหารบ่เพียงพอเนาะค่ะเนาะไปกินหญ้าหญ้าก็บ่เพียงพอถึงเฮาสิให้กินปานใดก็บ่เพียงพอเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดให้งัวนี่ จ่อยผอมโซเด้อจ้ะแล้วเฮาก็สิเอาอาหารพวกนี้มาเสริมธาตุอาหารให้งัวเฮา เพื่อว่างัวเฮานี่สิได้มีน้ำมีนวลขึ้น แล้วก็ความอ้วน ขึ้นมา น้ำนมก็สิหลายพี่น้อง งัวเฮาก็งัวน้อยเฮาก็สิร่าเริงแจ่มใสงัวแม่พันธุ์เฮาก็สิขึ้นแล้วก็เป็นสัตว์ไวพี่น้อง การที่เฮาเลี้ยงงัวนี่ ต้องมีอาหารเสริมในจักหน่อยเด้อค่ะเด้ออย่างน้อยอาทิตย์ละ2ครั้ง สบายดีฟาร์มกะ ให้กินมา2มื้อแล้วค่ะตัวมานี่เป็นมื้อที่3แล้วค่ะ เพราะว่าบ่ให้เขากินโดนแล้วพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็ให้กิน2ครั้งแล้วเป็นครั้งที่3เด้อค่ะเด้ออาทิตย์นี้ เฮาก็สิให้เบิ่งว่ามีส่วนผสมหยังแหน่เนาะค่ะเนาะมีต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อต้นกล้วยที่ตายพ่ายค่ะ หรือว่าต้นกล้วยเก่าหรือต้นกล้วยที่ เฮาได้มาจากการตัดยอด ตัดเครือกล้วยนะพี่น้อง เฮาก็เอามาตัดไว้ หาตัวก็หากะละมังเนาะค่ะเนาะ ต่อมา จากต้นกล้วยถ้ามีหญ้าเนเปียมัก ก็คือแบบนี้เฮาก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง ตรงนี้สิเป็นหญ้าเนเปียมักเนาะจ้ะเนาะนี่ ตรงนี้เป็นหญ้าเนเปียมักเฮาก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อเสริมอาหารนี่ ใส่ก็ได้จ้ะถ้าเฮามีเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ตัวนี้เฮาสิมีหญ้าเนเปียอยู่สวนเฮาปลูกเองแล้วก็ เฮาก็สิเอามาผสมกับอาหารข้นนี่ล่ะจ้ะ หญ้าเนเปียนี่เฮาหมักแล้วคุณค่าโปรตีนก็สิ 20% เลยเด้อค่ะเด้อคุณค่าโปรตีนหลายมันหอม งัวก็สิกินดีบ่มีเหลือเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกก็คือ ต้นกล้วยพี่น้องที่หาง่ายที่สุด ต้นกล้วยเด้อค่ะเด้อเป็นอาหาร เป็นยาเย็นกินเข้าไปแล้วงัวควายนี่สิเย็นท้องพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดให้ติดสัดไวเด้อค่ะเด้อเป็นสัดไวเด้อค่ะเด้อนี่ อันที่สองแม่นหยัง ก็คือคันมีหญ้าเนเปียก็เอาหญ้าเนเปียสับใส่ก็ได้บ่มีก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาแต่ต้นกล้วยก็ได้ต่อมาเด้อพี่น้องต่อมา ข้าวต้มเด้อพี่น้องข้าวที่กินเหลือ ข้าวที่กินเหลือจากการที่เฮากินเหลือเฮาก็เอามาใส่น้ำร้อนแล้วก็ต้มพี่น้องต้มแล้วแล้ว ต้มแล้วแล้วเราก็ผสมตัวนี้เฮาสิผสมให้แต่งัวแม่ลูกอ่อน3ตัวเด้อค่ะเด้อ ที่เฮาเฮ็ดไว้5กะละมังนี่เฮาสิบ่ให้กินหมดเฮาสิให้แต่งัวแม่ลูกอ่อน3ตัวเท่านั้นเพราะว่าอยากให้เขาอ้วนขึ้น เพราะว่าเขาให้น้ำนมลูกเขาหลายเนาะค่ะเนาะ ตัวมาสิเป็นอาหารข้นจ้ะอาหารข้น อาหารข้นนี่มัน 18% ค่ะอาหารข้นนี่ 18% เฮาก็สิใส่ถ้วย เฮาก็สิใส่อันตรงนี้ก็สิได้ประมาณ2กะละมังเด้อค่ะเด้อ2กะละมังนี่ก็คือประมาณ1ถ้วยนี่ได้2กะละมังเลยค่ะได้2ตัว แล้วก็รำละเอียด รำละเอียดนี่ คือ1ถ้วยนี่สิได้2กะละมังคือกันค่ะ1แล้วก็เกลือค่ะเกลือเฮาก็ใส่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อใส่ประมาณหยุมนึง เพื่อว่ามันสิได้เพิ่มรสชาติแล้วก็เฮ็ดให้งัวในท้องบ่อืดเด้อค่ะเด้อต่อมาเนาะค่ะเนาะกากน้ำตาล กากน้ำตาลเฮาก็สิละลายใส่น้ำไว้จังซี่ล่ะค่ะ ละลายไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนที่ผสมอีหลีนี่ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกประมาณ2ถังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาสิให้ งัวนี่กินน้ำได้หลายรอให้งัวกินน้ำได้หลายในหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่น้ำได้หลายเลยค่ะพี่น้องใส่น้ำได้หลายเลย ขั้นตอนแรกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิ เอา ข้าวใส่เลยค่ะพี่น้อง ข้าวเทใส่เลยค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อมา ก็ต่อโดยรำละเอียด ต่อโดยรำละเอียด ต่อมาก็ตามไปด้วยอาหารข้นนะคะ อาหารข้นค่ะประมาณนี้ก็พอค่ะพี่น้อง อาหารข้นเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็เกลือค่ะพี่น้องเกลือ โรยจังซี่เลยค่ะ บ่ได้ผสมเด้อค่ะพี่น้อง สบายดีฟาร์มบ่ผสมเด้อค่ะเด้อเฮาสิเฮ็ดตามนี้เลย แล้วเฮาก็เอากากน้ำตาลนี่ มาใส่เลยค่ะพี่น้อง เอากากน้ำตาลนี่มาเทผสมเลยค่ะ เทผสมเลยกากน้ำตาลก็เอาใส่นี่เลยเนาะค่ะเนาะ เอาใส่แล้วก็เฮาเอาน้ำ มาใส่เพิ่มเอา นี่เฮาก็สิใส่ประมาณนี้ ต่อมา เฮาก็สิเอาน้ำมาเพิ่มเด้อพี่น้อง นี่คือเป็นการเสร็จแล้วค่ะนี่ สบายดีฟาร์มเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละคือเป็นการเสร็จ เอาไปให้งัวกินนี่งัวก็สิกินคักจุ๊บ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 เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่า อาการที่วัวกินเขากินจังไดแน่ เขากินแบบอร็ดอร่อยแซ่บอร่อยส่ำใดเนาะค่ะเนาะมาชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิกินแบบนี้แหละพี่น้อง กินอย่างอร็ดอร่อย ก็สิดูดกินน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง งัวสิมักน้ำ เฮาใส่น้ำไว้ให้เขาสิดูดกินน้ำจนหมดค่ะ กินอย่างอร็ดอร่อยพี่น้อง ดูดน้ำกิน กินดีพี่น้อง เขาสิดูดน้ำกินจนหมดแหละ กินน้ำกินแล้วเขาก็สิมากินหยวกกล้วยพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาพบกันมาพ้อกันส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ